สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ No Friends ในส่วนของช่วงการลงทุนนะครับ และผมก็จะขอกล่าวเหมือนเดิมครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือว่า Forex นะครับ ซึ่งผมนั้นก็เคยขาดทุนกับการเล่นหุ้นไปแล้วแบบเป็นหมื่นอ่ะ ก็เลยไม่อยากให้เกิดกับคนที่ดูคลิปนี้หรือว่าคนรอบข้างที่จะเล่นหุ้น ก็อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนเล่นนะครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้ผมก็ศึกษามาดีพอสมควรแล้วก็เลยจะทำการรีวิวการเล่นหุ้นในแอป DIME หรือว่า DIME นั่นเองนะครับ ซึ่งหุ้นที่ผมคัดมาเนี่ยมีอยู่หกตัว แล้วมีตัวอะไรมั่งก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มที่หุ้นตัวแรกนะครับผมก็คือหุ้นของ NVIDIA นะครับผม ซึ่งส่วนมากจะเรียกว่าหุ้นการ์ดจอหรือว่าชิปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้มันรวมทั้งตลาดคอมพิวเตอร์แล้วก็การเล่นเกม และทุกวันเนี่ย เอ ไอ กำลังบูมเว้ย ซึ่ง NVIDIA เนี่ยอาจจะตอบโจทย์ในอนาคตในระยะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีเนี่ย เออ อย่างน้อยมันก็ต้องเติบโตเรื่อยๆเว้ย ต่อให้มีตลาดอุตสาหกรรมมันแข่งขันกันมากอย่างเงี้ย แต่ NVIDIA ก็แบบยังมีเรื่องของคุณภาพ และความมั่นใจนะครับว่า เออ อนาคตเนี่ย ดี ซี เอ ไปอ่ะสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ในหุ้นตัวต่อมาก็คือ Meta Platform นะครับผม หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Meta เดิมคือ Facebook นะครับ เป็นบริษัทที่เน้นสร้างและพัฒนาโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram WhatsApp แล้วก็เครื่องเล่นเสมือนจริงอย่าง วี อาร์ นะครับผม และทุกวันเนี่ยคนเราเนี่ยติดโซเชียลมากเลย ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์หารายได้หรือว่าเล่นเกมเสมือนจริงนะครับ และหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสเติบโตในระยะ สิบ ปี สิบ ปีข้างหน้า ไม่ว่าเราจะ ดี ซี เอ ยังไงก็เติบโตแน่นอนนะฮะ และหุ้นตัวต่อมาครับก็คือ Alphabet Incorporated นะครับ หรือว่า GOOGL ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google นะครับผม ซึ่งหารายได้จากการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่าง YouTube Google Cloud Android หรือว่าการทำโฆษณานะครับ และแน่นอนว่ามันมีการทำรถยนต์อัตโนมัติ หรือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วย ซึ่งการลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์เราในระยะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าได้ และแน่นอนว่าผมจะ ดี ซี เอ ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม และหุ้นตัวที่สี่ของเราก็จะเป็น Microsoft นะครับผม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระดับโลกเลยที่มีผลิตภัณฑ์อย่าง ระบบปฏิบัติการ Windows ซอฟต์แวร์ Microsoft แล้วก็ระบบ Cloud นะฮะ และที่สำคัญคือมีธุรกิจอย่าง Xbox ซึ่งพัฒนาระบบเกมนะครับ แน่นอนว่าผมนั้นเป็นแฟนเกม Halo ผมก็ต้องสนับสนุนไอ้หุ้นตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนผมจะ ดี ซี เอ แม่งไปสัก สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเลยล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดมันร่วงก็ร่วงพร้อมกัน แต่อนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า มนุษย์เราเนี่ยต้องใช้ Microsoft อีกยาวเลยล่ะ ต่อมาก็จะเป็นหุ้นของ Visa Incorporated ครับ หรือว่าเรียกว่าหุ้น V นะครับ เกี่ยวกับระบบการชำระเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชำระเงินออนไลน์ บัตรเครดิต บัตรเดบิต ซึ่งทั่วโลกเนี่ยยังใช้อยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญคือการ ดี ซี เอ หุ้นเนี่ยเกี่ยวกับการธนาคารน่ะ แน่นอนว่าระยะยาวเติบโตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ สิบ ปี สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ถ้าเกิดทุกคนยังใช้เงินอยู่หรือว่าอุกกาบาตไม่ชนนะ Visa เนี่ยตอบโจทย์สุดแล้วในการลงทุนระยะยาว และในหุ้นตัวต่อมาครับก็คือหุ้นของธนาคารทหารไทยธนชาติหรือว่า ที ที บี นะครับผมเป็นเกี่ยวกับธนาคาร ซึ่งแน่นอนว่าธนาคารเนี่ยมันตายยากอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยที่ผมเลือกก็คือมันมีราชการมาเกี่ยวข้องด้วย ราชการเนี่ย คือยิ่งธนาคารเนี่ย ตายยากแล้ว แล้วเป็นราชการเนี่ยโอ้โหแม่งล้มยากเข้าไปอีก และอีกอย่างหนึ่งที่ผมซื้อตัวนี้ก็คือ หุ้นราคาถูกมากต่ำกว่าสองบาท เออราคาหุ้นต่ำกว่าสองบาทและอีกอย่างหนึ่งคือผมเล่นกองทุนใน ที ที บี ด้วยก็ต้องสนับสนุน ที ที บี เหมือนกัน และท้ายคลิปวันนี้ผมก็จะขอเตือนทุกครั้งนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และผมนั้นก็เล่นหุ้นหรือว่ากองทุนเนี่ยน้อยมากอย่าเล่นเยอะนะครับผม ดี ซี เอ ตามที่ผมมีคือเงินเดือนผมเนี่ยไม่ถึง หมื่นห้าพัน เว้ยแต่ผมก็เล่นกองทุนไปแล้ว สามพัน แล้วก็เล่นหุ้นไปแล้วประมาณสัก สองถึงสามพัน ได้ก็คือตีไปเลย หกพัน หุ้นแต่ละตัวเนี่ยผมจะเล่นทีละสิบดอลลาร์แต่ว่าหุ้น ที ที บี เนี่ยผมเล่น พันหนึ่ง และหุ้นทุกตัวที่ผมเสนอมาในวันเนี้ยมันมีปันผลนะครับปันผลเนี่ย มีแบบปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งสองครั้งนะครับเออและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับผม สำหรับวันนี้เจอกันครับ